สวัสดี สิทธิศักดิ์ รอรถไฟ กลับบ้านเลิกงานแล้ว นู่นรถไฟจะเข้าตัวจังหวัดเห็นไหมมาแล้ว แต่รถไฟที่ออกจากตัวจังหวัดมาหาค่อย เขาบอกว่าล่าช้าเราก็ต้องรอต่อไปค่ะ5 นาทีเขาบอกว่าล่าช้า5 นาที หนาว อาซอ อาซ้อหนาวหนาวแห้งหนาว ใส่ถุงมือ แต่ว่าถุงมือขาดเห็นไหม เนี่ยเหลือแต่มือเหี่ยวหมดแล้ว หนาวแห้ง แดง รถไฟกลับไปแล้วรถไฟ สองขบวน สองขบวนต่อกัน เพราะว่าขากลับ คนก็จะเลิกงานจากตัวจังหวัดกลับบ้าน เขาก็เลยใช้ สองหัวต่อกัน เขาก็ทำดีนะเขาขับได้สองทาง เห็นไหม ทางนั้นก็ขับได้ทางนั้นก็ขับได้ ก้นมันก็ขับได้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีที่เลี้ยวเนาะไม่มีที่เลี้ยว ก็คือไปแล้วก็กลับ เห็นไหม น่ะฝั่งนี้ก็ขับได้ สองหัว แต่บ้านเราจะเป็นรถรางรถหัวลากเอาหัวมันมาลากเอา บ้านเราก็เอาแต่หัว เราก็มาลากไป อันนี้มันมีสองหัวหัวซ้ายหัวขวา ซ้ายขวา หนาว นั่งคุยอยู่คนเดียว มือแดงหมดแล้วค่ะเห็นไหม ก็ไม่ใช่เราคนเดียวทั่วประเทศเห็นไหมฝรั่งเห็นฝรั่งบ่ น่ะฝรั่งเขาก็รอกลับบ้านเหมือนกัน เขาก็รถมาจอด ไว้ที่สถานีรถไฟเห็นไหมรถจอดทิ้งไว้แล้วเขาก็โดยสารต่อด้วยรถไฟไป โดยสารรถไฟมันก็จะไว ทางตรงเนาะ ไปทางตรง ถ้าขับรถมันจะอ้อมเป็นวงกลม กว่าจะได้ขึ้นทางด่วนกว่าจะได้ขี่เส้นตรงต้องอ้อมเป็นงูลอยน้ำไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ขวาซ้ายขวาเห็นไหมคนเขาก็ตัดสินใจขับรถมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็ไป เดินทางต่อ หนาว เขาเกลือมาโรยแล้วเกลือ เห็นเกลือป่ะนะขาวจานพัน นี่คือเกลือเกลือ เพราะว่า พรุ่งนี้ ติดลบ1 องศาอาจเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะก็ได้ ถ้าฝนตกมากก็เป็นหิมะมื้ออื่น พรุ่งนี้ ถ้าฝนไม่ตกก็ดีไป ถ้าฝนตกมาก็เป็นน้ำแข็งเราก็ต้องโรยเกลือเอาไว้ เกลือเค็มแต่ดี หนาวค่ะ อดทนต่อไป สิทธิศักดิ์สบายจังเลยสิทธิศักดิ์เจ้า คือมาสบายแท้ วันนี้ไม่ได้เอาถุงมือไอ้นั่นมาคิดว่ามันจะไม่หนาว เราก็ได้แต่คิด เมื่อเช้ามันไม่ได้หนาวนะแต่วันนี้มันรู้สึกว่ามันหนาวเลิกงานเมื่อเช้าตอน ตื่นมาไม่ค่อยหนาว แต่หลังเลิกงานนี้มันเป็นลม เป็นลมลมคล้ายๆพัดลมแหละเป่าเป่าแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเย็น เย็นหนาว เมื่อเช้ามันไม่มีลม เมื่อเช้า3 องศาแต่ว่ามันไม่มีลมแต่ตอนนี้มันมีลม ลมหนาว นั่งรอ5 นาทีค่ะเขาบอกว่ามันมาล่าช้า5 นาที รอต่อไป ผู้สาวเห็นมั้ย เห็นผู้สาวฝรั่งมั้ย ผู้เช้าสาวๆนั่งรถไฟมาด้วยกันเยอะแยะ 5-6 คนเมื่อเช้า มีผู้ชาย2 คนนอกนั้นสาวเบิดผู้สาวฝรั่ง มันความรู้สึกว่า เราเหมือนอยู่ประเทศ ญี่ปุ่นนะ ประเทศญี่ปุ่นก็ไปนั่งรอรถไฟจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เป็นลมหนาว แล้วก็หิมะตก ประเทศญี่ปุ่นคนไทยไปขับรถไฟ คนไทยเก่ง ได้ขับรถไฟอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เก่งนะคนไทย ทำทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง นั่งรอรถไฟค่ะ รถไฟมาเดี๋ยวก็ขอลงไลฟ์นะ แต่มันยังไม่มาตอนนี้ แข็งหมดแล้ว มือเห็นไหม เห็นมือก้อยไหม แดง แดงหมดแล้ว เนี่ยปกติรถไฟมันจะมาแล้วในเวลาเนี่ย แต่เขาติดป้ายประกาศอยู่ในหน้าจอมันบอกว่า ทดเวลาไปอีก 5 นาที รถไฟเข้าชานชาลา ล่าช้าอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ประกาศ รถไฟจากตัวจังหวัดนี้จะไปประเทศเยอรมัน ก็ล่าช้า เขาบอก ล่าช้าไปเบิดเลยมื้อนี้ เห็นเขาประกาศมาแล้วค่ะ เห็นหัวมาแล้ว แวบๆ มาแล้วคุณ Ben je moe. Ja, ik ben moe. เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นรถไฟก่อนนะ เดี๋ยวลงก่อน รถไฟมาแล้ว พู้นรถไฟมาแล้วเห็นปะ วันนี้สาวๆ สาวๆ เยอะ สาวๆ หนุ่มๆ ขึ้นรถไฟเยอะวันนี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันที่บ้านเลยนะคะ เอาแค่นี้ล่ะ รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเอาจักรยานขึ้นรถไฟก่อน เจอกันที่บ้านเลย อีกประมาณ 30 นาทีเอา บ๊ายบาย